สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ั บ เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์ไปกับพบจ้า
เต๋าทีวีพูค่ะนะคะคุณผู้ชมนะช่วงแรกช่วงนี้นะสนับสนุนโดยนะฮะ ทเวนตี้ทู เอช วาย คุณผู้ชมนะฮะรอยแดงรอยดำหายนะฮะดิฉันใช้เป็นประจำอย่างทุกวันนะก็ต่อเนื่องนะฮะอาจจะมีบ้างบางคืนที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าบางทีมันเหนื่อยแล้วก็สลบแล้วก็ตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่แล้วก็ไม่หลับอีกเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะวันนี้คุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นเวชสำอางไม่เหนียว
ครับ
แล้วก็ไม่มันแห้งไวซึมไวเห็นผลไวเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาใส่หัวเชื้อวิซีพลัสนะฮะตัวนี้เนี่ยจะไปลบรอยแดงรอยดำนะฮะที่เกิดจากสิว
ครับ
นะฮะหรือว่ารอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวที่มันทิ้งรอยดำๆเอาไว้รอยฝ้าต้องใช้เวลานะคะส่วน ทำไมถึงแห้งไวเพราะว่าเขาใส่สารสกัดจากไฮยาตัวนี้จะไปอบอุ้มน้ำมันเปรียบเสมือนน้ำเลยนะทาตัวนี้ไปเหมือนทาน้ำมันจะแห้งไวแห้งไวบางทีบางทีขวดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องใช้บางคนใช้แล้วเอ้ยทำไมมันแห้งไวก็เดี๋ยวทาไปทาไปหน้าเหมือนตอนเช้าพอล้างออกมาเนี่ยหน้ามันจะใส
ดีขึ้น
มันมันใสเลยแหละนะฮะมันใสมันสว่างขึ้นแล้วก็มันไบรท์ขึ้นโดยเฉพาะรอยดำเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันเริ่มจางลงจางลงตั้งแต่คืนแรกที่ใช้
อืม ครับ
วันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
จัดโปรเลยนะครับหนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยกันนะครับขวดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรซื้อ สาม ขวด ราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับและมีโปรเซตชุดใหญ่นะฮะซื้อวันนี้กับ ทเวนตี้ทู เอช วาย ครับห้าขวดแถมฟรีหนึ่งขวดราคาเดิม สามพัน กว่าบาทไม่ขายครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับส่งฟรีทุกออเดอร์ส่งฟรีทุกโปรโมชั่นเลยโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า นะครับหรือที่ ไลน์ แอท ทเวนตี้ทู เอช วาย นั่นเองนะครับ
นะครับเมื่อวานไม่ไหวคุณผู้ชมเมื่อวานไม่สบไม่ใช่ไม่สบายคือดิฉันไม่ได้นอนมาสามวัน
ครับ
สามวันเนี่ยกลับไปก็มีออกกำลังกายแต่แทนที่มันจะหลับมันไม่หลับ
อืม
กินยาแก้แพ้ไปสองเม็ด ก็ไม่หลับ ทั้งๆที่กินแบบง่วงมากเลยนะฮะไม่หลับ กินดีคอเจนเข้าไปเม็ดหนึ่งก็ไม่หลับ ตีหนึ่งตีสองเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณสองสามวัน แล้วพอมันจะมาหลับมันจะมาหลับตอนตีห้า
อืม
ตีห้าหกโมงเช้าจนถึงเก้าโมงแต่ทีนี้เก้าโมงเนี่ยไม่ได้เพราะว่าทีวีพูเขาเปลี่ยนเวลาเขาต้องไปอัดรายการศาสตร์ชีวิตตอนเช้าเพราะเขาเปลี่ยนเวลาเฉพาะอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียว เราก็เลย ไม่รู้ทำยังไงจะขับมาที่นี่เสร็จปั๊บหลับคาไฟแดงป๊อกไปเลยเหมือนใครถอดปลั๊กเราเลย นะฮะตอนประมาณ สิบโมงกว่าๆ ถอดปลั๊กเลยก็เลยบอกว่าลาแล้วกันไม่ไหวเพราะมันไม่ไหวจริงๆนะฮะต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
ครับ ครับ อ่ะมาเริ่มต้นวันนี้ครับผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่มิสแกรนด์ฟิลิปปินส์นะครับเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเพราะวันก่อนเองบอสก็ได้ไปออกรายการนะฮะที่ ซี เอ็น เอ็น นะครับฟิลิปปินส์อ่าก็เป็นที่ฮือฮาของแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ชาวฟิลิปปินส์เองครับก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะฮะอย่างที่เรานำเสนอกันไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานก็เห็นแม่โพสต์ด้วยนะฮะบอกว่าณวัฒน์บุก
ค่ะ ฮะ
ซี เอ็น เอ็น ต้องแยกจัดแกลนพันเกาะโดยมีผู้จัดเจ้าใหญ่รับจัดเรียบร้อยแล้วนะครับเออยังไงเรื่องนี้คุณแม่
อืมนะคะ ก็ คือเมื่อก่อนเนี่ยมิสแกรนด์เนี่ยตอนแรกปีแรกเลยเนี่ยเขาก็ส่งตัวแทนมายังไม่มีประกวด
ครับ
ตอนปีอ๋อยาดาเนาะ พอตอนหลังนะพี่วัดเขาก็ไปดิวกับอ่ามันมีฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะมีบีดีบีนี่
อืม
นะครับบีดีบีนี่หรือบีดีบีบีดีบีนัสเนี่ยนะฮะเป็นเวทีใหญ่ของเขา
ครับ อืม
แล้วก็เป็นเวทีที่ได้รับความนิยมของเขา แล้วตอนหลังเนี่ย บีดีบีนี่จนพี่วัดสนิทกับเจ้าของบีดีบีนี่ซึ่งเป็นผู้หญิงชาวโคลัมเบียนะคะแต่ว่าสามีเป็นฟิลิปปินส์นะคะชื่อคุณป้าสเตลล่า
ฮะ ครับ
นะคะไม่ใช่สเตลล่าที่ฉีดฉีดน้ำหอมนะคะ <laughs> คุณป้าสเตลล่าแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็ดิวกันมาได้สักพักหนึ่งคุณป้าแกก็น่ารักตลอดนะคะบีดีบีนี่เขาก็น่ารักเขาก็ต่อให้พี่วัดตลอด
อืม
อ๋อตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่า Miss Universe ฟิลิปปินส์เนี่ยซึ่งมันเป็นมงใหญ่ของตระกูลบีดีบีดีเนี่ยเขาแยกออกไปจัดก่อน
ครับ
เขาแยกออกไปจัดเป็นฟิลิปปินส์ Universe ก็เหมือนบ้านเราอะ Thailand Universe
อืม
นะคะ แล้วก็มงใหญ่ของตระกูลบีดีมินี่ก็เป็นจะเป็น International ที่น้องบรินไปได้มามันก็ขึ้นมาเป็นมงใหญ่แทน
ฮะ
รองมาก็คือ Grand
ครับ
แล้วตอนหลังรู้สึกว่า Supra ก็ไป
อืม
ต้องจัดแยก
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาประกวดกันประกวดกันเยอะมันเป็นเวทีที่ที่ได้รับความนิยมสูงสุด
ครับ
ก็สมมติว่าห้าตำแหน่ง
อืม
ห้าตำแหน่งก็จะมีเวทีไปหมด
อ่า
Globe Grand Supra ยูอ่า Inter แล้วก็ Universe
อืม
ตอนหลังเวทีพวกนี้เขาไม่ยอมไงเขาต้องแยกจัด
อืม ครับ
คือแยกจัดเลยเพราะว่าเขามองว่าเหมือนเขาเป็นรอง Universe อื
อ๋อ
มเพราะ
ครับ
Universe ประกาศเป็นรางวัลสุดท้ายไงเขาเหมือนเขาเป็นรอง
ใช่
Universe เขาก็ไม่ยอม
อืม
มันก็ปัญหามันก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วละปีที่แล้วที่ที่เขาให้ Grand มาเป็นมงเกือบสุดท้าย
อืม
นะคะ พี่วัดเขาก็ไปดูแล้วเขาเขาบอกว่ามันต้องแยกจัดจนเขาไปเจอมหาเศรษฐีรายหนึ่ง
อืม ครับ
เป็นคนที่จัด Miss World Philippines
อืม
Miss World Philippines เนี่ยไม่ได้จัดรวมกับตระกูลบีดีบินี่นะคะ
ครับ
เขาจะเป็นลายเส้นที่มาจากทางคุณจูเลียที่สนิทกับทางทางทางพันเกาะพันเกาะก็คือฟิลิปปินส์
อ่า ครับ
เราจะสนิทกันแล้วรวยมาก มีคนพาณวัฒน์ไปดิวกับคนนั้นแล้วเขาก็เซ็นสัญญาว่าจะจัดมิสแกรนด์
เป็นเจ้าใหม่
เป็นแกรนด์มิสแกรนด์ฟิลิปปินส์เพียวๆอืมนั่นแหละค่ะ
เพียวๆเลย อืม ไม่ได้อยู่ในเวทีใหญ่อะไรแล้ว
ไม่ได้อยู่ใน เวทีของ บีดีบีดีแล้วนะคะ
ครับ เออ ซึ่งงานนี้อะตอนนี้ผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่อย่างที่แม่บอกกันไปนะ ของมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์เองก็คือคุณอาโนนั่นเองครับ
ฮะ อาโนชวาชเนเกอร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คุณอาโนคนนี้เป็นนักการเมือง
อ๋อเหรอคะ
เออ แล้วก็ยังถือลิขสิทธิ์การประกวดเวทีนางงามต่างๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Miss World นะครับ หรือเป็น Miss Eco นะฮะ ก็ถือลิขสิทธิ์ไว้เช่นเดียวกันนะครับเออ
อีคอ
แล้วก็ล่าสุดถือ Miss Grand เรียบร้อยแล้วนะครับมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะเขาให้แยกจัดเหมือนเอิร์ธอย่างเงี้ยสมัยก่อนพี่วัดเขาได้มาจำได้ไหมปีปาปาปรพัฒน์สอดพิสสิสินทวีเขาได้เป็นเป็นเป็นเอิร์ธอะ
นะฮะ อืม ครับ
ทางเอิร์ธเขาไม่ยอมเขาบอกว่าต้องแยกจัด
อืม ใช่
ห้ามมาให้ แกนเป็นที่หนึ่งแล้วเอิร์ธเป็นรองหนึ่งเขาไม่เอา
อืม
เขาไม่ยอมต้องแยกจัดให้เขาก็เลยมันก็เลยมีปัญหากันเขาก็เลยไม่จัดเออ
ครับ อืมบอสมีการแถลงไปแล้วด้วยนะครับ บอกว่าตอนที่แถลงเนี่ยบอสบอกขอบคุณสื่อทุกคนที่มาทำข่าว ขอบคุณสื่อฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ แล้วก็อยากจะขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือข่าวต่างๆ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงอยากจะให้ทิ้งมันเอาไว้ตรงนั้น ลืมมันไปซะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับ
ใช่
อนาคตเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด แล้วก็คราวนี้นะครับพอพูดจบปุ๊บเนี่ยสื่อต่างๆ ก็ร่วมกันเชียร์ร่วมกันส่งเสียงกรี๊ดเลยให้กับบอสของเรานะฮะ ซึ่งบอสครับจะกลับมาฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อมาช่วยคุณอาโนทำมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ให้สนุกให้ปังนะครับอย่างแน่นอนนะบอสสัญญาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ตอบเรื่องของประเด็นว่าทำไมถึงไม่ถ่ายทอดทางทีวี บอสเองก็ชี้แจงแล้วว่าทำไมถึงการประกวดเวทีมิสแกรนด์ไม่ถ่ายทอดสดทางทีวีล่ะเพราะหนึ่งทีวีข้อจำกัดมันเยอะนะครับกฎหมายเรตติ้งก็มีเวลาถ่ายทอดเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องของคำทงคำถามมันก็ถูกห้ามถูกจำกัดไปหมดเลยนะฮะห่รือจะเป็นเรื่องของคนดูทีวีน้อยลง
ใช
คนดูออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะฮะต้องแบ่งผลประโยชน์กันยิบย่อยอีกถ้าไปในทีวีรำคาญ
ใช่ค่ะ
<laughs> ว่าไงนะฮะ
คือมันมันเคยมีปัญหาไง
แล้วก็ เออออนไลน์ดูได้ทุกที่นะครับ แล้วก็มีความอิสระสูง เพราะไม่ต้องผูกเวทีกับทีวีช่องใดช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจัดทีวีเนี่ยโอเคนะคะมันก็จะ
อืม
mass นิดนึงแต่ว่ามันก็มีปัญหาคือเวลาจัดเนี่ยแกรนเนี่ยเขาจัดไม่เหมือนนางงามนางงามเวทีสมัยโบราณ
อืม ครับ
เราจะไปติด pattern สมัยโบราณ
อืม
และผู้บริหารผู้บริหารที่เขาดูในเรื่องของรายการทีวีเนี่ยมันก็จะเป็นคนอีกยุคยุคหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่เป็นเด็กรุ่นใหม่
ครับ
นะคะบางคนทำงานอีกสาขาหนึ่งแต่ไม่ได้คุมกับอีกสาขาหนึ่งเขาก็เลยไม่รู้ว่าคนทำงานทีวีเนี่ยมันต้องมีการพัฒนา
อืม อืม
พอเสร็จปั๊บมันเกิดปัญหาว่าเอ่อทำไมชุดนี้ไม่ได้
อืม
ทำไมชุดนี้ไม่เห็นสวยทำไมได้
ครับ
เขาไม่เข้าใจว่ามันมันเกิดจากการโหวตคือคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าหนูก็ต้องเข้าใจนะลูกนะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามองว่าชุด create
อืม
ชุด create ชุดเล่นกลได้แต่ยังมีความเป็นไทยอยู่เนี่ยมันเป็นชุดที่มันเป็นคนสมัยใหม่ทำ
อืม อืม
แล้วทีวีตอนนี้ทีวีอ่าอ่าคนที่เขาดูแลฝ่ายตรงเนี้ยเขาก็จะมองว่าทำไมไม่เป็นชุดแบบโบราณโบราณ
อืม
ใส่ชฎาออกมาไล่ลำอย่างนั้นทำไมไม่ได้ก็ทำไงเป็นชุดแบบว่าอ่ะเอาที่มันชัดๆเลยแล้วการจำชุดไดโนเสาร์ได้ปะ
อ่า ครับ อืม อ่า
เออไดโนเสาร์ปีหนึ่งอะที่มันได้อะเขาก็บอกว่าชุดนั้นนะไม่สวย
อืม
เขาก็ติงกันเขาบอกมันไม่ได้เพราะว่ามันมาจากการโหวตประชาชนเขาโหวตให้ชุดนี้ชนะ
อืม อืม อืม
บางทีประชาชนเขาดูเนี่ย
เราก็รู้เนาะ
เวลาลืมว่านางงามมันมาดึก
อ่า
จำได้ใช่ไหมลูกเนาะมันมาดึกเนาะมัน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 ต้องมาหลังละคร
ครับ
สมัยโบราณโบราณเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปลายๆมาจนถึง สามสิบ นะฮะถึงถึง สี่สิบ เนี่ยเราเคยดูจบไหม
อืม
โอ้หลับหมดนะ
อืม
เปิดมาก็น่าเบื่อแล้วแล้วเอานางงามมาเต้น
โยกนิดๆหน่อยๆเหมือนคนหอบ เออ
เออ
ทำปากอย่างนี้ด้วยเหรอ อันนั้นหมาแล้วนะ
พิธีกรก็ถูกจำกัดว่าไม่ให้สนุก
อ่า อ่า
ให้น่าเบื่อเพลงที่เอามาร้องก็เป็นเพลง สี่ทุ่มห้าทุ่ม
อืม
มึงให้ร้องเพลงช้า
อืม
มึงจะมากล่อมกูให้หลับ
อืม
กูเปิดแอร์มีผ้านวมมีหมอน
อืม
กูหลับ
หลับเลย
หลับตื่นมาอีกทีดูจากหนังสือพิมพ์
เออ
ว่าใครมง
ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดกันไป
ถูกต้องแล้วก็
ครับ
การจัดประกวดมันเชย
อ่าไม่ทันสมัยเนาะ
มันเชย มันเชยสวยตกตลกได้
อืม ไม่รู้เอาเกณฑ์อะไรตัดสิน
อืมคณะกรรมการที่มานั่งตัดสินก็ไม่มีความรู้เรื่องนางงาม
อืม
เป็นยายเป็นป้าเป็นทวดเป็นลุงมานั่งตัดสิน
อืม
แล้วนางงามที่จะต้องส่งไปมันเป็นเวทีที่ทันสมัยมากแต่เอาทวดมาทำเสื้อผ้า
อืม
เอายาย มาทำชุดประจำชาติ
อืม จะรอดไหมอ่ะ
แล้วก็ เวลาเดินรอบชุด ชุดผ้าไทย
อืม
ยิ่งดึกมันยิ่งทำให้เรตติ้งมันตกเพราะว่าคนมันหลับ
อืม อืม
อืม
นั่นแหละก็เลยต้องมีการปรับยกระดับกันไปนะฮะในปัจจุบันเนาะ
มันก็ต้องยกระดับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปดูเจ้าของลิขสิทธิ์ตอนที่ยังไม่มีแกรนด์
อืม
Miss ยู เอส เอ
ครับ
เขาสนุกสังเกตไหมลูกเขาจะสนุกมากสนุกตั้งแต่ตอนเปิดจนวันมงเอ้ยจนตอนเขาสวมมงกุฎ
อืม ครับ
เพราะว่าเขาถือว่าเขามากลางคืน
อืม
กลางคืนฝรั่งเขามองแล้วว่าคนมันหลับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเปิดเพลงเล้าใจตื่นเต้นสวยงามคำถามต้องระทึกใจ
เออ ครับ ครับ อือฮึ
คนสวยต้องเข้าให้คนได้ถ่างตาดู
ครับ
แต่ว่าตรงกันข้ามกับบ้านเรา
ทำไม อ่า
ที่ยิ่งจัดยิ่งเพลียยิ่งจัดยิ่งหลับยิ่งจัด
เออ มันหนืดมันเหนื่อยไปเนาะ
มันเหนื่อยไปหมดเลย
เออ
ประกาศกว่าจะเข้ารอบอ่ะประกาศจากสี่สิบมาอ่ะมาสามสิบจากสามสิบมาสิบห้าจากสิบห้ามาสิบจากสิบตัดมาห้า
เออ
มันง่วงนอน
อืม
มันง่วงนอนแล้วก็ตัดจัดเป็นโต๊ะจีน
อืม อืม
เป็นโต๊ะกลมๆหนูเห็นไหมเป็นโต๊ะจีนอ่ะเหมือนเลี้ยงงานเลี้ยงบริษัทอ่ะ
อืม อืม
งานโต๊ะจีนแต่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็น stadium
อืม
เขาเชียร์กันมันเลยเป็น hall เป็น stadium เขาเชียร์กันมันแล้วเขาถือป้ายไฟเขาเชียร์กันมันแล้ว
เป็นฮอลเป็นอะไรมาเลย อืม เออ
ณวัฒน์เขาก็เลยอยากจะมาปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ
ครับ
อืมเขาเลยก็ทำทำให้เกิดปัญหากับช่องฟรีทีวี
ครับอ่ะก็ปรับเปลี่ยนไปอ่ะเออ
เขาเลยไปจัดเองแกก็เลยไปจัดเองแกขี้เกียจรำคาญเพราะว่ามันมีข้อจำกัดอย่างที่แกบอกอ่ะด้วย
ใช่ใช่
ชุดว่ายน้ำก็ห้ามโป๊ห้ามเดินแรงให้เดินเบาๆมันมีข้อจำกัดนะคะถามว่าเขาทีวีเขาผิดไหมเขาไม่ผิดแต่มันมีกฎหมายควบคุมเขาอยู่
อืม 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 ครับ ก็น่าก็เรียงก็เรียงเลยดีกว่ามาออนไลน์ดีกว่านะครับซึ่งพี่วัดก็ไปนั่นแหละออกแถลงทุกสิ่งอย่างว่าทำไมมีทีวีทำไมต้องเป็นออนไลน์แล้วก็ขอบคุณสื่อฟิลิปปินส์ไง
อื ม แล้วออนไลน์มันชัดเจนว่าคนดูกี่ล้านมันขึ้นโชว์เลย
เออ จริง อื ม
มันขึ้นให้เห็นเลย เดี๋ยวนี้ มันไม่มีแล้วทีวีเป็นสื่อรุ่นเก่า
ครับ
ทีวีวิทยุเป็นสื่อรุ่นเก่า
อื
ตอนนี้โซเชียลคือสื่อรุ่นใหม่ก็คือไอ้มือถือที่เราถือนี่แหละคือสื่อรุ่นใหม่คนเขาไม่ดูทีวีกันมานานแสนนานแล้ว
ครับนะฮะอ่ะ
เหมือนในโอมเนี่ยเขาดูหนังโป๊อย่างเงี้ยเขาก็เขาก็จะดูแบบว่าดูในมือถือ
ใช่ทำไม ผ่านทวิตเตอร์
ผ่านทวิตเตอร์
เออเหมือนที่แม่ดูอยู่เพราะ
แม่แม่เนี่ยจะเป็นคนไม่ดูแม่นี่ anti ของพวกนี้เพราะว่าแม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช
อืม อื ม มัน่ไม่ใช่นะส่วนใหญ่แล้วดูอะไร
อืม ไปซื้อกิน
ซื้อ หนังสดดูหนังสดเหรอ ไปดูหนังสดงั้นเหรอ
<laughs> ไปซื้อกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นภาพพี่วัดถ่ายรูปคู่กับสื่อฟิลิปปินส์หน่อยสิเออไหนๆก็ถ่ายรูปคู่กันแล้วนะฮะก็บอกว่าพอแถลงการอะไรเสร็จแล้วก็โอเคหลังจากที่เคยแบบเคยมีปัญหาปัญหากันโน่นเนี่ยต่างๆอะเนาะ
อืม ค่ะ ก็ของเมโซโลจีเนี่ยพี่วัดเขาก็มีปัญหามานานทั้งๆที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่วัดเขาดูแลดีมาก
เอ อ อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยก็คือเกิดเกิดการผิดใจกันแล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่ามาเขียนว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานก็นำเสนอไปนะ
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่จะบอกอะไรให้นะบ้านเรานะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยธุรกิจนางงามมันเป็นธุรกิจตะวันขึ้น
อืม อืม
แต่ถ้าในอเมริกาและในยุโรปเนี่ยมันเป็น
ตกดิน
sunset ละตะวันตกแล้ว
อ่าอืม sunset นะ
อืมนะคะ มันตะวันตกแล้วทำยังไงมั่นก็ไม่ดังแล้วเพราะว่าคนมันไปดูอย่างอื่นหมดแล้วแต่บ้านเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่ะบ้านเรามีอะไรบ้างฟิลิปปินส์ไทยอินโด
ใช เออ แต่ละประเทศเนาะทุนดีทั้งนั้นอ่ะ
เมียนมาลาว Cambodia เวียดนาม
อืม
นะคะอินโดนีเซียอินโดนีเซียนะคะมันเป็นธุรกิจที่แบบว่าคนตื่นเต้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องจับมือกัน
ต้องเลิศ
นะคะมันต้องจับมือกันนะคะแล้วก็ช่วยกันค่ะนะคะ
ครับ ครับนะเดี๋ยวพักเบรกดีกว่าในช่วงนี้คุณแม่
อืม ใช่ค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ Twenty Two H ไปซื้อใช้นะพี่บอกเลยว่าของดีเพราะว่ามันเป็นเวชสำอางมันมีแค่สองตัวคือวิซีพลัสแล้วก็ไฮยา
ครับ อืม แต่อีกตัวหนึ่งสี่คอลลาเจนด้วย
คอลลาเจนก็คือนั่นแหละคอลลาเจนด้วยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยไอตัวที่มันเป็นพระเอกของเขาก็คือวิซีพลัสมันจะไปลบไอรอยดำรอยแดงรอยดำอ่ะคุณมีปัญหารอยแดงรอยดำนักน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีปัญหารอยแดงรอยดำหรืออยากจะให้หน้ามันเนี่ย
อ่า อืม อืมรอยแดงรอยดำเนาะ
bright เนี่ยพรุ่งนี้จะต้องไปงานเนี่ยคุณใช้ตัวนี้
อืม ครับ
มันไม่มันมันไม่เหนียวมันซึมไวเครื่องสำอางเซ็ตเก่าคุณไม่ต้องทิ้งคุณโบกทับไปเลยตอนเช้าคุณล้างออกคุณรู้เลยว่าที่พูดมาไม่มีโกหกนะคะ
ใช่ ครับอ่ะ
อ่ะวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
จัดเลยคุณผู้ชมอย่าช้าครับกับ ยี่สิบสอง เอช วาย หนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยกันนะครับหนึ่งขวดราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีโปรซื้อ สาม ขวดราคาพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นรวมถึงมีโปรเซ็ตชุดใหญ่ครับซื้อ ห้า ขวดแถมฟรีไปอีก หนึ่ง ขวดเท่ากับ หก ขวดราคาเดิม สามพัน กว่าบาทไม่ขายนะจ๊ะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองส่งฟรีทุกโปรโมชั่นทุกออเดอร์เลยนะครับโทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ แอท ยี่สิบสอง เอช วายครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ